สวัสดียามเช้าจ้า6 โมง ตี 5:45เนาะจ้ะเนาะ เรามาถึงนี่ประมาณ6 โมง กะลากสายยางพี่น้องฝนบ่ตกหลายมื้อเลยลิต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ให้พ่อใหญ่ตัด หญ้า คอยกะสิหดต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็วันนี้ คนที่จะมาขุดกล้วยนะเมื่อวานเขาไม่ได้มาเนาะจ้ะเนาะเขาสิมาเมื่อนี้พี่น้อง <coughs> นี่คอยกับผูกไอ้ ฟางแดงให้เพิ่นแล้วเนาะจ้ะนี่ ผูกให้แล้วให้เพิ่นขุดเอาเองเนาะจ้ะเนาะข่อยเจ็บหลังข่อยบ่ได้ขุดเนาะจ้ะ อันนี้เราขายหน่อละ25 บาทเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแบ่งปันพี่น้อง แต่ว่าข่อยสั่งมาน่ะ หน่อละ100เนาะจ้ะเนาะ ข่อยสั่งมาหน่อละ100ในอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะเนาะ ก็แบ่งปันเพิ่นเนาะจ้ะแบ่งปันเพิ่นปลูก หน่อละ25 บาทให้มาขุดเอาเองเนาะจ้ะ แล้วแต่เพิ่นสิเลือกแต่ว่าข่อยก็ผูกด้ายแดงไว้ให้เพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้ต้นใหญ่เพิ่นว่า ข่อยก็สิผูกไอ้เสือกฟางไว้เนาะจ้ะเนาะ <coughs> โอ้ยตอนเช้า นอนตากแอร์ อุ้ย ผักบุ้งที่ปลูกก็ติดแล้วเนาะนี่พี่น้อง จะได้เกี่ยวให้ปลาเนาะจ้ะเนาะ เราจะเกี่ยวผักบุ้งให้ปลาจ้า แล้วก็เหลือมุมนี้จ้ะที่ยังไม่ได้ตัดเนาะ มุมนี้ แล้วก็นี่แหละทางหลังนี่แหละพี่น้อง ทางหลังยังไม่ได้ตัด ก็ล้อเพิ่นมาเอากล้วยเนาะจ้ะ แต่ว่า เพิ่นสิเอาต้นใหญ่ส่ำใดแล้วแต่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ากล้วยข่อยนอกกล้วยข่อยมันเต็มอยู่ แล้วแต่เพิ่นสิเลือกแต่ว่าข่อยก็เลือกให้เพิ่นแล้วล่ะ เขาซื้อ20หน่อนะจ๊ะข่อยก็แถม2หน่อ นี่ถ้าเพิ่นสิเอาแบบใหญ่เพิ่นอยากได้แบบใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเลือกแบบต้นใหญ่ให้เพิ่นเนาะจ้ะ ปลูกด้ายแดงไว้ให้ นี่เพราะว่าตอนที่ค่อยประกาศขายนะเพิ่นไม่ซื้อเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นขึ้นอยู่ได้บ่รู้ละ ตอนนั้นเพิ่นอาจจะบ่มีน้ำโหดพี่น้อง มาเดี๋ยวเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้ต้นใหญ่เพิ่นว่า อ่ะก็เลยจัดให้พี่น้องเพราะว่าเขาขุดเอง นี่ ต้นเล็กๆแบบ8 ขวบ9 ขวบก็มีนะจ๊ะเนาะ ก็ถามเพิ่นก่อนนะเพิ่นสิเอาบ่ แล้วก็ตรงนี้เนาะจ้าเป็นชะอม ข่อยสิบอกว่า ข่อยสิตัดตีนชะอมนะจ๊ะเนาะเพราะว่าข่อยฝัง เม็ดผักหวานเมล็ดผักหวานไว้แล้วมันแตกหมดแล้วพี่น้องข่อยก็สิตัดตีนชะอมนิดนึงเพื่อที่ให้ผักหวานมันขึ้นเนาะจ้ะ กะสิบ่อันตัดแต่งทั้งเบิดจ้ะพี่น้องเพราะว่าสิเฮ็ดโฮมให้ผักหวานเนาะจ้ะเนาะข่อยก็ไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตมาอันนี้เป็นความรู้รอบตัวเนาะจ้ะใน YouTube เนาะจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้าตัดหญ้าเรียบร้อยโอ้ยเกลี้ยงคักบัดนี้ อีพ่อเอ้ย ลืมทายพี่น้องเพิ่นมาตัดเอากล้วยเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมาขุดเอากล้วยได้24หนอพี่น้อง24หนอ ได้เงิน1,000 <laughs> บอกเพิ่นว่า600เพิ่นให้1,000เนาะจ้ะ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เรายังมีขายอีกเด้อถ้าใครสนใจน่ะแต่มันมีต้นใหญ่แล้วเนาะทีนี้ ถ้าใครสนใจข่อยก็ขาย มากล้วยนะ มาซื้อได้เนาะจ้ะเนาะ นอบ่แพงนอบ่แพง ข่อยก็ได้ฉีดยาเครื่องนึงพี่น้องชาร์จแบตไปอยู่ พ่อใหญ่บอกว่าแบตเตอรี่น่าจะหมดเพิ่นว่าสินะ ก็เลยชาร์จไว้ก็เลย ตอนเช้าสิมา ฉีดไหมเนาะจ้ะเนาะ แล้วสิฉีดอัน น้ำมักเหล้าขาวกับ เหล้าขาวกับยาสูบนะจ๊ะเนาะ นี่อันลูกเล็กๆอะไรแบบ นอน้อยๆก็คือให้เพิ่นขุดเอาเบิดแล้วพี่น้อง เนี่ยมุมนี้ <laughs> ก็บอกว่าให้เพิ่นขุด เพิ่นก็อย่ามันเลิกนี่สี่ต้นอยู่นี่นะอุ้ยบ่ให้เอื้อยเพิ่นเบิดเนาะจ้ะ นี่ กับพุละจนฝรั่งหดต้นไม้หด เอียงของเราไป นี่เพิ่นลืมถมให้ข่อยตัวนี่ เดี๋ยวจัง เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอีพ่อ รดต้นไม้อยู่ หดกล้วยจ้ะพี่น้องก็ให้เพิ่นขุดนี่ล่ะ เพิ่นขุดแล้ว เดี๋ยวเอาใบไม้ทิ่มใส่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นซะก่อน เราก็เหลือสองต้นเนาะจะปล่อยให้มันขึ้นบานนี่ อุ้ย ลุยพันเด้อละวงก็พอนูเด้อมันแต่ไหนเสบงคำมาซา มาปัง นี่ ขายนอนไปพร้อมพี่น้องบ่ได้นะขายแนวอื่นกันได้ขายนอ เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ